นี้รู้สึกว่าท่านเลขาผมนะครับ
ขณะนี้กันเลยตำส้มครับเป็นยังไง
ยัง ไม่แล้วจะพูดถึงเรื่องราคาอ้อยใช่ไหมครับท่านเลขา
เออถือน้ำไหมนะ ฮะ
ท่านสุขสันต์
ดูการตำแล้วครับดังป๊อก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 เน้นดีมาก
ดีบุญชัย เลขาของท่านนายก ถือว่าปีนี้พี่น้องนะครับ ยิ้มได้กับราคาอ้อยราคาพืชผลผลิตครับ
แม่นอยู่นี่บ่
ใส่น้ำตาลจะบ่
ราคายางเองก็แจ้งว่าเมื่อเช้านี้ประมูลก็เริ่มกระเตื้องขึ้นใช่ไหมครับ
ใส่ บ่มีบ่อยู่หันบ่มีบ่
จาก 29 เป็น 30 แล้วเมื่อเช้าโอ้ถือว่าเป็น
มีบ่
ข่าวดีนะครับกับพี่น้องในชุมชนเรา
อ๋อมีข้าวปุ้นพร้อมเด้
หลายท่านที่มีผลผลิตนะครับ
เออแค่มาน้ำตาล
ก็ยิ้มได้ครับ
ข้าวต้มก็มี
จากดาวลด0 บาทก็ได้จนไปตกก็ได้หมดนะครับตอนนี้
ตำแรงๆหญิงตำแรงๆ
ทางฝั่งสนามฟุตบอลตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมก็พักผ่อนนะครับ
บ่มีน้ำตาลวะบ่เห็น
ดื่มน้ำมีการปรับเปลี่ยนเกม ท่านพักพลว่ายังไงครับทีมแดงสีฟ้า
โอ้โห ย
มีการปรับเปลี่ยนเกมแก้ไขครับ ถ้าเฉือนไม่ได้ใน 20นาทีนี้ก็สังหารเลยทีมหญิงครับ
พี่เต็มอยู่ข้าวปุ้น
ยิงจุดโทษอย่างเดียวครับไม่มีการต่อเวลา
ล้างมือบ่ล่ะตำบักหุ่งนะ <laughs> อายถาม
ตอนนี้นักกีฬาพร้อมแล้วครับทั้งสองทีมนะครับกำลังจะเดินลง
ล้างมาล้างก็กินรถ
เออ
สู่สนามแต่กรรมการบอกว่าขอกินน้ำก่อนว่าท่านมาท่านได้กินน้ำอยู่ทำเมื่อยนะครับ กรรมการเราวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านเอกสิทธิ์จันทรเสนา
เป็นไงคะ
และคุณครูปัญญาเทียนไทยสงฆ์และคุณครู วรรณพลบาลีจากโสภิตเรานะครับ ที่มาช่วยในการตัดสินคู่ ชิงที่3นะครับให้กับคุณท่านทั้งสามกรรมการพร้อมแล้วครับท่านกรรมการครับตอนนี้
ในการมันบ่ซิมรอบสองอ่ะ
ลงสู่สนามอีก
เค็ม
90 นาทีหลังครับผมเชิญครับ
<laughs> เข้มเต็มๆเลย แน่ใจใบกระเทียมบ่ เอ้ยเนี่ยใบกระเทียม
เท่าที่ ดูในเกมครึ่งแรกนะครับก็ถือว่าเป็น เกมสูสีกันนะครับระหว่างทีมสีชมพูกับทีม สีฟ้าเบสิกบอลของผู้เล่นก็ใกล้เคียงกัน นะครับรูปร่างสรีระทุกอย่างนะครับใกล้เคียง
พอแล้วพอแล้วหางมันบ่เอา
วันนี้ครับ
แรงๆค่ะยั่วแรงๆค่ะ <laughs> โคกก็แตกซะ
ท่านนายกครับครึ่งเวลาหลังผมดูทีมสีฟ้าน่าจะเอาความเก๋ามาบดความสดนะครับ
เด็กการ
เพราะเห็นเบอร์8ครับพักพลมาแล้วครับ
คำแรกเป็นไงคะ
นี่ไอ้หนุ่มตัวเก๋าเลยครับอยู่ผู้เล่นตัวเก๋าของสโมสรน้ำสม
<laughs> โอ้ซิมอีกเทียนึง คำสองเป็นไงคะ
อนุสมบูรณ์เอฟซีนะครับ
เฮ้ยยังไม่หู ยังไม่รู้สึกเหรอ
สีชมพูก็แก้เกมนำโดยหัวหน้าไฟฟ้าครับ มีการเปลี่ยนตัวยืนโอกาสครับเปลี่ยนตัวยืนออกครับเบอร์3 ออกครับสีชมพูเอาตัวเก๋าเข้าไป
ที่ เออเอาไว้หันก็ได้ น้องแนทตำส้มตำนะคะวันนี้
เอาละครับตอนนี้พักพลนะครับ วัดดีเด่นปี 67นะครับ ลงบัญชาการเกมยังไงบัญชาการ
<laughs> โชว์หน่อยค่ะส้มตำโชว์หน่อยค่ะ <laughs>
อ่า
ตำกระเทยเลยเนี่ย
ตำแลบแคบนัว